ยา ฮ่า เฮ้ย ยา ยา จัดให้
พยัคฆ์เมฆาหรือที่เราจะรู้จักกันในอีกชื่อว่ากล้าหาญเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวมาในเซเว่นไนท์ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันสิบหก หรือประมาณ เก้า ปีที่แล้ว โดยเขาเข้ามาในฐานะตัวละคร Exclusive ให้กับเซิร์ฟ Global ในเวลานั้น จนเป็นตำนานตัวละครที่ครอง meta ยาวนานถึง แปด เดือน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เซิร์ฟ Global กับเกาหลีเริ่มมีแนวทางการพัฒนาสกิลที่แตกต่างกันออกไป และเนื่องจากพยัคฆ์เมฆาถูกออกแบบมาให้เป็นปรมาจารย์มวยไทยที่อ้างอิงมาจากประเทศไทยโดยตรง จึงทำให้กลุ่มยอดฝีมือซ่อนเร้นก็กลายเป็นกลุ่มรวมตัวตัวละครที่ได้รับการอ้างอิงมาจากประเทศต่างๆ เช่น เอมิเลียที่ว่ากันว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเอมิเลียเอียฮาร์ตนักบินหญิงคนแรกที่บินเดี่ยวข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกของอเมริกา บาโทรีที่อ้างอิงมาจากฆาตกรหญิงอลิซาเบธบาโทรีของฮังการี โรโรเทพีมหาสมุทรจากอินโดนีเซีย และคางูระที่มาจากญี่ปุ่นเป็นต้น บางตัวละครบทบาทก็จางหายไป แต่บางตัวละครก็ผูกเรื่องราวมาดี จนกลายเป็นหนึ่งในตัวละครแถวหน้าของเกม Seven Knights ส่วนเรื่องชื่อของพยัคฆ์เมฆาที่หลายๆคนอาจจะสับสนว่าทำไมบางคนถึงเรียกพยัคฆ์เมฆาทำไมบางคนถึงเรียกกล้าหาญตรงนี้ก็เป็นเพราะตั้งแต่ภาคแรกเกมมีการคิดชื่อของตัวละครนี้เอาไว้สองแบบ คือพยัคฆ์เมฆาที่จะถูกใช้เฉพาะในภาษาไทย ส่วนกล้าหาญจะถูกใช้เปรียบเสมือนเป็นชื่อกลาง เพื่อให้ผู้เล่นจากประเทศอื่นๆอ่านได้ง่าย ซึ่งกรณีแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเซิร์ฟญี่ปุ่นที่จะเรียกยอนฮีว่ายูกิกับฮายองที่เปลี่ยนไปใช้เป็นโทริ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราถนัดเรียกตัวละครนั้นแบบไหน พยัคฆ์เมฆาเกิดและเติบโตในช่วงที่ทวีปไอชากำลังเกิดสงคราม และเขาก็ได้สูญเสียพ่อที่เป็นถึงแม่ทัพไปจากสมรภูมิ พยัคฆ์เมฆาจึงได้ฝึกฝนวิชามวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ที่สืบทอดกันมาภายในตระกูล ควบคู่ไปกับศิลปะการต่อสู้อื่นๆ ด้วยความตั้งใจที่จะเดินตามเส้นทางของพ่อ และล้างแค้นศัตรูที่ฆ่าชีวิตของเขาไป พยัคฆ์เมฆายังมีน้องสาวอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่าทารา ซึ่งอายุห่างกันราวๆ หกถึงแปด ปี ในสมัยเด็กทั้งคู่เป็นพี่น้องที่สนิทกันมาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อล้างแค้นทำให้พยัคฆ์เมฆาตีตัวออกห่างจากทาราจนเกิดเป็นแผลใจที่ฝังลึกให้กับพี่น้องทั้งสอง โดยเฉพาะกับพยัคฆ์เมฆาที่รู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาที่เคยผลักไสน้องสาวอันเป็นที่รักไป พยัคฆ์เมฆาทุ่มเทฝึกฝนจนกลายเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแกร่งกว่าใครๆ จนได้เข้าไปเป็นทหารของจักรพรรดิแห่งไอชา ซึ่งในยุคนั้นก็คือปัสคาว และไม่นานพยัคฆ์เมฆาก็ได้ออกรบจนเอาชนะศัตรูของพ่อมาได้ โดยความเชื่อที่ว่าการแก้แค้นและนำพาชัยชนะมาสู่พันธมิตรนั้นคือความเที่ยงธรรม แต่พอเขาได้รับชัยชนะมาจริงๆ พยัคฆ์เมฆากลับเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นใช่ความเที่ยงธรรมแบบที่เขาต้องการจริงหรือไม่ ทำให้ในท้ายที่สุดพยัคฆ์เมฆาจึงปฏิเสธตำแหน่งแม่ทัพที่ปาสคาลเสนอมาและเริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาความหมายที่แท้จริงของความเที่ยงธรรม พยัคฆ์เมฆาออกพเนจรไปเรื่อยๆพร้อมขัดเกลาฝีมือด้วยการต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งมากมายจนได้ขึ้นเป็นปรมาจารย์แห่งมวยไทย และในรุ่งสางวันหนึ่งขณะที่พยัคฆ์เมฆากำลังเตรียมตัวฝึกซ้อมอยู่ที่เกาะแสงจันทร์เขาก็ได้พบกับจินชายผู้ออกเดินทางเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองซึ่งแน่นอนว่าจินก็แพ้ไปตามระเบียบ แต่พยัคฆ์เมฆาก็ได้รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของจินว่าจินไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองเพียงอย่างเดียวแต่เขาพยายามจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องรีนาที่เคยช่วยเขาเอาไว้ในอดีตตรงนี้เองที่ทำให้พยัคฆ์เมฆาตระหนักได้ว่าความเที่ยงธรรมที่เขาต้องการไม่ได้หมายถึงการต่อสู้เพื่อได้รับชัยชนะเพียงอย่างเดียวแต่มันจะต้องใช้ปกป้องสิ่งสำคัญเอาไว้ให้ได้อย่างที่จินที่พยายามจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องรีนา พยัคฆ์เมฆาจึงตัดสินใจออกเดินทางจากเกาะแสงจันทร์เพื่อกลับไปยังบ้านเกิดและเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการปกป้องบ้านเกิดของตัวเองในที่สุดนั่นจึงทำให้เราจะได้เห็นพยัคฆ์เมฆากลับมาอาศัยอยู่กับผู้เป็นแม่ในขณะที่ทาราน้องสาวของเขาได้พบกับเส้นทางชีวิตของตัวเองนั่นก็คือการได้เป็นนักเวท ทาราจึงออกเดินทางจากทวีปไอชาไปยังทวีปอาเดเพื่อเข้าเรียนที่สถาบันเวทมนต์นับแต่นั้น เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยคือในประวัติรอบนี้เราเลือกที่จะยังไม่เล่าความสัมพันธ์ของพยัคฆ์เมฆากับมิโฮะที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องเสริมที่มีชื่อว่าดอกไม้ที่ถูกทอดทิ้งทวินหาท้องฟ้าเนื่องจากเนื้อเรื่องทั้งหมดนั้นเกิดในเส้นเวลาจากอีกมิติหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกันกับเส้นเวลาหลักของภาค Rebirth ทำให้ทั้งสองเส้นเวลาอาจจะมี detail บางส่วนที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่ยืนยันได้ในตอนนี้ก็คือพยัคฆ์เมฆากับมิโฮะรู้จักกันจริงๆในเส้นเวลาหลักของภาค Rebirth เพราะมันจะมีบทสนทนาอันหนึ่งที่มิโฮะชวนพยัคฆ์เมฆาไปดื่มด้วยกันอยู่แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมี detail ที่แตกต่างกันอยู่บ้างเราเลยขอละเอาไว้ก่อนและเก็บไปเล่าในประวัติของมิโฮะเมื่อเรามั่นใจมากกว่านี้แทนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพยัคฆ์เมฆายอดฝีมือที่ซ่อนเร้นคนแรกของ Seven Knights ตัวละครประจำชาติไทยคนแรก และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มาแค่สั้นๆสวัสดีจ้า
รับ super power ของฉันตัวเปล่าเลยงั้นเหรอ
เป็นการโจมตีที่น่าทึ่งและเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่น
Elastic Shop ร้านบริการเติมเกมถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย No Refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครที่สนใจใช้บริการกับทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่าน ไลน์ แอด Elastic Shop หรือลิงก์ใต้ Description ได้เลย